สวัสดีค่ะ สวัสดีทางแฟนๆที่ชมอยู่ทางเพจโต๊ะข่าวบันเทิงตอนนี้นะคะ วันนี้คิวดิฉันฮอตมาก ถ้าใครได้ติดตามดูดิฉันไลฟ์วันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ถ้าไม่ทันสองครั้งแรกแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ ไปย้อนดูในไทม์ไลน์ได้ และครั้งนี้นะคะ ครั้งที่สามของวัน แต่ดิฉันยังพลังไม่ตกค่ะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้ คุณขำอะไรคะ คุณทีมงานคะ คุณตากล้องคุณขำอะไรคะ อันนี้เป็นเรื่องจริง เพราะว่าวันนี้เนี่ยคิวทองจริงๆ แล้วก็ทีมนักแสดงช่องสามของเราเนี่ยก็ทยอยที่แบบว่ามาสวัสดีปีใหม่กับพี่ๆสื่อนั่นเอง ก็เลยทำให้แบบวันนี้แขกก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง แต่ว่าคนนี้เนี่ยขอบอกว่าเป็นหนุ่มตี๋ แต่ถ้าใครสังเกตแคปชั่นแล้วดิฉันว่าคำใบ้ของดิฉันอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะคะ <laughs> เพราะว่าวันนี้เราจะมาเจอกับ JamesMa ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับยืนเห็นว่าวันนี้เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ อะไรกองแล้ว
งั้นผมกลับเลยไหม
<laughs> ไม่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 อยู่ดีกว่าอยู่ดีกว่าให้อยู่ก่อน
เพราะว่าแบบรู้สึกว่าแบบวันนี้เป็นวันที่ดีครับผม
ค่ะใช่
เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ดีเพราะว่าหนึ่ง
ใกล้ช่วงสิ้นปีแล้วอ่ะ
นักแสดงอ่าใกล้ช่วงสิ้นปีแล้ววันนี้มีนักแสดงมาเยอะ
ค่ะ
แฟนๆทางแฟนเพจโต๊ะข่าวบันเทิงต้อง
ค่ะ
happy แน่นอนนะครับผมแล้วผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็จะสุขภาพแข็งแรงเพราะว่าวันนี้เอาของมาฝากด้วยครับ
ค่ะ อุ้ยสา
ใช่ครับ
ธุขอบคุณนะคะ
ทานผลไม้เยอะๆนะฮะจะได้สุขภาพแข็งแรงป้องกันเอ่อเชื้อภัย
ค่ะ ค่ะ
ไข้เจ็บทุกอย่างนะครับผม
พาดูอันนี้หน่อยสิคะเมื่อกี้เอามาติดเป็นเป็นการ์ดลายมือการ์ดลายมือพี่เจมเองด้วยน่ารักมาก
ใช่แล้วครับมีมีการ์ดฮะ ใช่แล้วก็
เปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิด
เอามา Happy New Year กับพี่
มีเขียนนิดนึง Happy New Year นะครับผม Take care แล้วก็ Stay happy นะครับผม
ๆค่ะ
ความสุขเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้นะครับผม
ต้อง อืมเรื่องจริงเลยค่ะ
แฟนคลับบอกว่านุ้งน่ารักมากครับ
นุ้งน่ารักมาก
ครับนุ้งเหรอครับ
พี่เจมส์นะคะแฟนๆค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับเจมส์ตรงนี้กันได้เลยนะคะตอบคำถามกันสดๆตรงนี้เลยเป็นยังไงบ้าง
อืม ใช่เวลาจำกัดนะครับ ไม่ได้อยู่เป็นชั่วโมงนะครับ รีบพิมพ์เข้ามานะครับ
ค่ะ
รักเจมมามาก
อ่านั่นไม่ใช่คำถามแต่ก็รับครับ
นี่
ขอบคุณครับ
พิมพ์มาได้หมดเลยนะคะจะอวยพรจะถามจะส่งความรักได้หมดเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจกันด้วยนะคะเป็นไงบ้างวันนี้เดินทางมา
อืม ครับ ดีครับเพราะว่า
ด้วยช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็
จริงๆแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นว่าต้องใส่แมสนะครับเอ่อผมเองก็ใส่ตลอดเวลานะครับ
นิดนึงที่ต้องดูแลตัวเองอืมอืม
แล้วก็
ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าใส่เดี๋ยวแฟนๆไม่เห็นไง
แค่ทำหน้าที่ตอนนี้เท่านั้นเองแต่เวลาออกไปปุ๊บใส่ทันทีเลยนะครับผมแล้วที่สำคัญคืออยากให้ทุกคนเนี่ยใส่แมส
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถ้าเป็นไปได้มี face shield ด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็ช่วงปีใหม่เนี่ย ถ้าจริงแล้วระวังสุขภาพ อย่าไปในที่ที่เอ่อมีคนเยอะมากๆ แล้วพยายาม social distancing กันให้ให้ได้มากที่สุดนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของเราและครอบครัวและคนที่เรารักด้วยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเอาพูดถึงงานละครกันหน่อยดีกว่าแน่นอนว่าหลายๆคนถ้าตามพี่เจมส์เนี่ยนะน่าจะได้เห็นละ
อืม
teaser อย่างแบบว่าเรื่องอ่าสองเสน่หา
อืม สองเสน่หา ดวงตาที่สามแน่นอนครับอืม
อื ม เป็นไงคะสองเรื่องนี้
ก็จริงๆ
ยังถ่ายทำอยู่
ยังถ่ายทำอยู่เรื่องหนึ่งครับเรื่องสอง
ค่ะคือดวงตาใช่ไหมอืม
ชายสองเสน่หาจบแล้ว ดวงตาที่สามยังถ่ายอยู่ครับ
ค่ะ
ก็ยังจะมีเขาเรียกว่าคลิป
ค่ะ
TikTok มาให้ดูเรื่อยๆนะฮะในการถ่ายทำแล้วก็มี เขาเรียกว่านัดทานข้าวกันแล้วก็ที่สำคัญครับที่อยากจะพูดที่สุดตอนนี้ก็คือปีใหม่เนี่ยเอ่อ
ค่ะ
ตอนแรกก็คุยกันไว้ว่าจะต้องมีคลิปให้คุณผู้ชมนิดนึงมีคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมแต่ไม่มีเพราะโควิดต่างคนก็เลยไม่ได้เจอกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอดูคลิป
ค่ะอืม
TikTok ปีนี้นะครับผมมาไป
<laughs>
มาปีใหม่นี้อืม
อันนี้ประกาศเลยว่าไม่มี
ไม่น่าจะมีครับไม่น่าจะมีอ่า
เลย ค่ะ
ไม่น่าจะมี
ก็ไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าติดตามกันทางไอจงไอจีอะไรกันไป
ติดตามทางนี่ครับเอ่อไลฟ์ทางช่องสามได้เลยนี่ไงครับโต๊ะข่าวบันเทิงนี่มาคุยให้สดๆเลยครับ
หรือมีทางไหนอะคะอ๋อ ทำไมต้อง
มีแฟนคลับบอกว่าขอให้หนุ่มเจมส์มีความสุขตลอดเวลา
สาธุครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เจ
ขอบคุณครับเช่นกันนะครับผม
เอ็นดูแบบตาเล็กตาน้อยอย่างงี้เป็นนุ้งเป็นน้องเป็นนุ่งอะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อีกเรื่องหนึ่ง
เอ่อเอ่อ
เมื่อกี้เราพูดถึงดวงตาที่สามอืมสองเสน่หา
สองเสน่หานะครับ ก็ได้น่าจะได้ on air เร็วๆนี้นะครับเรื่องของสองเสน่หาเพราะว่าเอ่อถ่ายจบไปนานแล้วตัดต่อเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็แค่รอรอเวลา
ค่ะค่ะ อืม
on air เท่านั้นเองใครอยากดูคิมเบอร์รี่เล่นละครที่แบบแซ่บๆนะครับอยากดูผมเล่นละครที่เอ่อดูเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ อืม
แซ่บๆด้วยก็ได้นะครับก็
ค่ะ
รอดูสองเสน่หานะครับ
ไม่แต่เห็นบอกว่าเรื่องนี้โตสุดโตสุดจากที่เคยแบบเล่นละครมา
เนี่ยใช่ครับโตสุด character โตสุดครับ character โตสุดแล้วก็เอ่อ
ค่ะ
feel ละครก็จะอายุเยอะจะดูโตสุดใช่จะมีแบบ
อืม อืม
love scene มีความเร่าร้อนมีความเป็นเรื่องของผู้ใหญ่คนที่แต่งงานแล้วมากกว่าครับใช่
ค่ะ ก็จะเป็นแบบอีกบทบาทหนึ่งแต่ว่ายังเป็นแบบนุ้งของแฟนๆนุ้งตีของแฟนๆเหมือนเดิม
โจ ก็ไปรอดูครับว่า look look ก็เปลี่ยนนะครับอ่าไปรอดู
ค่ะ
look ด้วย look เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยว่าจะเป็นแบบ
ค่ะ
บายบายบายให้ฟังก็ได้ว่าเป็นแบบ feel โอปป้าเกาหลีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวแบบดู
เออ ไม่นิดนึงละมั้ง
ไม่นี่ใช่ไหมครับ เรื่องเป็นเป็นเรื่องแรกที่แบบน่าจะไว้ผมยาวมากเพื่อ
อืมอืมอืม
การทำทรงโอปป้าเนี่ยนะครับ
อ๋อใช่ใช่เปลี่ยน character แบบเหมือนมีแบบทำผมใหม่
ใช่เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนไปเลยใช่ครับอืม
ค่ะอ่ะก็เดี๋ยวรอชมกันนะคะตลอดปีหกสี่ก็เชื่อว่าจะได้เห็นเจมส์นี่แหละบนหน้าจอช่องสามกดสามสามกันเรื่อยๆเลยนะคะมีคอมเมนต์อะไรเข้ามา
ครับ
แฟนคลับบอกว่ารอดูครับผม
อีกไหมเอ่ย
ขอบคุณนะครับมีความสุขมากๆนะครับเอ่อรอดูละครผมแล้วก็ดูละครทุกเรื่องของทางช่องสามด้วยก็จะดีครับอืม
ค่ะมีมาอีกไหมเอ่ยคอมเมนต์
ไม่มีแล้วจ้า
เพราะว่าไม่ใช่อะไรเพราะว่าคิวทองเหลือเกินเดี๋ยวเราต้องแบบว่าปล่อยตัว
อืม
จากกันแต่เพียงเท่านี้นะคะกับแฟนๆที่ชมอยู่ทางไลฟ์เดี๋ยวยังไงนะเดี๋ยวแวะเวียนมาเจอเจอกันใหม่ตามกองต่างๆเดี๋ยวเราก็น่าจะได้แบบวนเวียนไปเจอกันอีก
ครับผม ด้วยความยินดีครับ ได้ครับผมได้
ค่ะ สวัสดีค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ปีใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ
ขอบคุณแฟนๆที่ชมอยู่ทางไลฟ์ตอนนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราลาไปกับความน่ารักของน้องเจมส์แล้วกันนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year นะครับ Take care ครับ
โอเค ขอบคุณครับบ๊ายบายทีนึงบ๊ายบายทีนึง
ขอบคุณครับ บ๊ายบายบุยบุย
โอเค